แสงสว่างจากไฟถนนในย่านเงียบสงบส่องลงมาบนถนนที่ไม่มีรถวิ่งผ่านแสงเงาของตึกสูงที่ปกคลุมอยู่รอบข้างทำให้สถานที่นั้นดูเหมือนฉากในหนังที่ดูมืดมนไม่มีสิ่งใดขยับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมายกเว้นเสียงลมหายใจเบาๆที่ดังขึ้นจากที่ใดที่หนึ่งในมุมของตึก ชายสองคนยืนอยู่ข้างกันในเงามืดเขาคนหนึ่งสวมหมวกแก๊ปสีดำที่บดบังใบหน้าอีกคนหนึ่งสวมแว่นกันแดดแม้จะเป็นกลางคืนแววตาที่เขาสบกันเผยให้เห็นถึงความตั้งใจที่แน่วแน่และแผนการที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น มันมาแล้วหนึ่งในนั้นพูดเสียงเบาตากวาดมองไปยังถนน พวกเขาได้ยินเสียงรถขับเข้ามาเรื่อยๆและเมื่อรถคันนั้นหยุดที่ไฟแดงตรงหน้าร้านสะดวกซื้อเล็กๆซึ่งอยู่ห่างจากพวกเขาเพียงไม่กี่เมตรพวกเขาสามารถเห็นชายหนุ่มผิวสีคนหนึ่งอยู่ภายในรถเขาดูอ่อนล้าและไม่ระวังตัวแต่สติสัมปชัญญะยังคงอยู่เขาคือตัวละครหลักในแผนการครั้งนี้ Triple X หนุ่มแรปเปอร์ชื่อดังไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังตกเป็นเป้าหมายตั้งแต่เขาเข้ามาที่เมืองนี้ก็มีคนสองคนตามเขามาตลอดเป็นวันที่สามแล้วที่พวกเขาเฝ้ามองการเคลื่อนไหวของเขาจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกครั้งที่เขาก้าวเท้าออกจากบ้านหรือนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่มีคนพลุกพล่านในรถคันนั้นแสงไฟในตัวรถเปิดขึ้นเพียงครู่หนึ่งเผยให้เห็นใบหน้าของ Triple X ซึ่งดูเคร่งขรึมเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาก้มหน้าดูอะไรบางอย่างในโทรศัพท์จนไม่ได้สังเกตเห็นว่ามีชายสองคนเฝ้ามองเขาอยู่เสียงหัวเราะที่เบาเกือบจะไม่พอได้ยินดังขึ้นจากชายที่ยืนอยู่ในเงามืดเขาไม่สงสัยเลย เขาพึมพำกับตัวเองดีแล้วล่ะอีกคนหนึ่งตอบด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นเราจะได้ไม่ต้องลำบากในการจัดการเขา Triple X หยุดรถกลางทางและลงไปซื้อของจากร้านสะดวกซื้อทิ้งประตูรถที่ปิดไว้ไม่สนิทเงามืดที่พวกเขายืนอยู่หายไปเมื่อ Triple X เดินกลับมาที่รถของเขาเสียงก้าวเท้าหนักแน่นและมั่นใจเขายังไม่รู้ว่ามีดวงตาสองคู่เฝ้ามองเขาอยู่เตรียมพร้อมชายคนหนึ่งกระซิบขณะที่มือเขาเอื้อมไปยังเสื้อแจ็คเก็ตที่ซ่อนอยู่ภายใน แล้วถ้าเขาต่อสู้ล่ะอีกคนถามเสียงนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงไม่สำคัญคนที่จับเสื้อแจ็คเก็ตตอบกลับไปเขาไม่มีทางรอดอยู่แล้วเขาเป็นเป้าหมายตั้งแต่แรกในขณะที่ชายสองคนยังยืนเฝ้าอยู่ในเงามืดที่ปลายถนนนั้น Triple X ก็เปิดประตูรถและนั่งกลับเข้ามาในตำแหน่งคนขับเขาวางถุงของที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อไว้บนเบาะข้างๆและเหลือบมองนาฬิกาบนหน้าจอมือถือเวลาล่วงเข้าดึกแล้วแต่เขายังมีเรื่องค้างคาใจบางอย่างที่ต้องจัดการให้เสร็จเสียก่อนซึ่งทำให้เขาต้องออกมาข้างนอกในเวลานี้สองชายลึกลับยังคงจับตามองจากระยะไกลสายตาของพวกเขาตื่นเต้นเหมือนนักล่าที่พร้อมจะเข้าโจมตีเหยื่อในทุกเมื่อหนึ่งในนั้นพยักหน้าไปที่อีกคนหนึ่งก่อนจะกระซิบเบาๆถึงเวลาแล้ว เขาก้าวออกจากเงามืดช้าๆแต่ยังคงระวังไม่ให้ตัวเองถูกเห็นในขณะที่ชายอีกคนยังคงยืนนิ่งดูเหมือนกำลังเฝ้าระวังให้แน่ใจว่าไม่มีใครอื่นอยู่ใกล้ๆที่จะสังเกตเห็นการกระทำของพวกเขา Triple X นั่งอยู่ในรถโดยไม่สังเกตว่ามีใครกำลังใกล้เข้ามาเสียงกดล็อกประตูดังขึ้นในความเงียบแม้แต่ตัวเขาเองยังรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างกับความเงียบสงบของถนนนี้แต่เขาไม่คิดอะไรมากนักแค่คิดว่าจะรีบกลับไปให้ถึงที่พักโดยเร็วทันใดนั้นชายคนหนึ่งที่สวมหมวกแก๊ปก็ปรากฏตัวอยู่ข้างประตูฝั่งคนขับเขายกมือเคาะกระจกรถเบาๆและรอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏขึ้นที่ริมฝีปากเขารอจน Triple X หันมามองใบหน้าของเขาซ่อนอยู่ใต้หมวกแก๊ปและแววตาของเขาดูแข็งกร้าว Triple X สะดุ้งไปชั่วครู่เขากำลังสงสัยว่าชายคนนี้เป็นใครและต้องการอะไร แต่ก่อนที่เขาจะถามอะไรออกไปมือของชายคนนั้นก็ยื่นเข้ามาที่ประตูอย่างรวดเร็วแล้วเปิดออกด้วยแรงที่ทำให้ประตูเกือบจะกระแทกตัวเขา Triple X รู้ตัวแล้วว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายและพยายามที่จะขยับตัวหนีไปแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป ชายอีกคนหนึ่งโผล่มาทางประตูอีกฝั่งขวางทางเขาเอาไว้ติดอาวุธที่ส่องประกายอยู่ในมือขณะที่เขาก้มหน้ามอง Triple X ด้วยความแข็งกร้าว แกไม่มีทางหนีแล้ว เขาพูดเสียงต่ำน่ากลัวเหมือนเสียงของงูพิษที่เตรียมโจมตี Triple X พยายามจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเขาถูกกลบด้วยมือหนาของชายคนหนึ่งที่ยื่นเข้ามาปิดปากเขาไว้แรงบีบทำให้เขาหายใจติดขัดและความรู้สึกเหมือนถูกตรึงทำให้ใจเขาเต้นระรัวความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวในจิตใจของเขาความคิดในหัวของเขาเริ่มวกวนหาทางหนีแต่เหมือนกับไม่มีช่องว่างใดให้หลุดรอดเอามันขึ้นรถชายที่ถืออาวุธกระซิบเสียงเบาแต่ฟังดูกดดันพวกเขาไม่รอช้าอีกแล้วชายคนหนึ่งดึงตัว Triple X ออกจากรถของเขาโดยไม่สนใจเสียงกรีดร้องในใจของเขาเขาโดนลากเข้าไปในรถคันที่จอดอยู่ไม่ไกลความมืดมิดภายในรถเหมือนเป็นที่คุมขังที่เขาไม่มีทางหนีออกไปได้ความหวาดกลัวในจิตใจของเขากลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้เหมือนเชือกที่รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆเมื่อประตูปิดลงความมืดภายในรถทำให้ทุกอย่างยิ่งน่ากลัวขึ้น Triple X เหลือบมองออกไปทางหน้าต่างที่สั่นสะเทือนขณะรถเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเขาพยายามที่จะขยับตัวแต่แขนของเขาถูกตรึงไว้อย่างแน่นหนาชายทั้งสองไม่ได้สนใจเสียงหอบหายใจที่สั่นสะท้านของเขาเลยสักนิดรถวิ่งผ่านแสงไฟถนนแสงจางๆเข้ามาในรถเป็นช่วงๆเผยให้เห็นใบหน้าที่เยือกเย็นของชายที่นั่งอยู่ข้างๆเขามันคือความเงียบที่ทรมานใจความเงียบที่บอกว่าเขากำลังจะเผชิญกับสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ภายในรถที่กำลังแล่นไปข้างหน้า Triple X พยายามรวบรวมสติที่เหลืออยู่ในหัวเขารู้ดีว่าถ้ายังนิ่งเฉยอยู่แบบนี้สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคงไม่ใช่สิ่งดีชายสองคนที่นั่งขนาบข้างเขามีท่าทีเยือกเย็นไร้ความปราณีเขามองหาทางหนีแต่ทุกอย่างดูจะปิดตายเขาเริ่มหายใจถี่ขึ้นด้วยความหวาดกลัวแต่ไม่กล้าทำอะไรเกินกว่าแค่ขยับตัวน้อยๆคิดจะทำอะไรนะชายคนหนึ่งพูดขึ้นน้ำเสียงต่ำและเย็นชาดวงตาคมกริบจ้องมาที่เขาราวกับนักล่าที่พร้อมจะตะครุบเหยื่ออย่าดิ้นจะดีกว่าไม่อย่างนั้นแกจะเจ็บตัวมากกว่านี้ Triple X นั่งนิ่งพยายามกลั้นความกลัวไว้ในใจรอคอยจังหวะที่จะหลุดออกจากสถานการณ์นี้แต่ก่อนที่เขาจะคิดหาทางได้อีกชายที่นั่งข้างหลังเขาเอื้อมมือมาดึงเสื้อของเขาอย่างแรงหยิบเทปพันสายไฟออกมาแล้วมัดมือเขาไว้ทั้งสองข้างข้อมือของเขาถูกพันแน่นจนเขารู้สึกเจ็บความรู้สึกตึงแน่นและไร้ความสามารถที่จะขยับตัวได้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกขังอยู่ในคุกเล็กๆที่ไร้ทางออกแกเข้าใจไหมว่าทำไมต้องเป็นแกชายอีกคนหนึ่งเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาราวกับกำลังพูดถึงเรื่องเล็กน้อยทั่วไปแต่แฝงไปด้วยความชั่วร้าย Triple X พยายามสงบสติอารมณ์แล้วมองไปยังชายคนนั้นด้วยความสงสัยสงสัยว่าเหตุใดเขาถึงต้องเป็นเป้าหมายของเหตุการณ์ที่น่ากลัวนี้ฉันฉันไม่รู้เขาพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาสายตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงฉันทำอะไรผิด ชายที่อยู่ตรงข้ามเขาแส่ยิ้มรอยยิ้มนั้นทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายที่คุกคามเข้ามาใกล้เรื่อยๆไม่สำคัญหรอกว่าแกทำอะไรผิดหรือเปล่าที่สำคัญคือแกมีบางอย่างที่เราต้องการและนั่นคือเหตุผลเดียวที่ทำให้แกต้องมาอยู่ตรงนี้ Triple X รู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ถาโถมเข้าใส่มันคือความรู้สึกที่ไร้หนทางสู้และไร้ความช่วยเหลือชายสองคนนั้นไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักแต่ทุกอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาคงไม่มีทางหนีพ้นจากเหตุการณ์นี้ได้ง่ายๆรถวิ่งออกไปยังถนนที่เริ่มเปลี่ยวร้างไฟถนนเริ่มหายไปทิ้งไว้เพียงความมืดมิดที่ครอบงำรอบด้านขณะนั้นเองที่ Triple X ได้ยินเสียงของสายลมที่พัดผ่านและเสียงของหัวใจตัวเองที่เต้นระรัวไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ว่าเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้างเสียงหัวเราะที่แผ่วเบาของชายข้างๆเขาดังขึ้นเมื่อแกไม่มีใครคอยช่วยก็เหมือนกับแกเป็นแค่เหยื่อที่หลงเข้ามาในป่าฉันแนะนำว่าอย่าทำให้มันยากกว่าเดิมแกอาจจะได้มีชีวิตอยู่ต่ออีกนิดถ้าเชื่อฟังคำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจของ Triple X ราวกับเข็มแหลมคมความรู้สึกหวาดกลัวผสมกับความโกรธที่แฝงอยู่ในใจแต่เขารู้ว่าในสถานการณ์นี้เขาไม่มีทางเลือกมากนักชายทั้งสองคนนี้รู้ดีว่าทำอะไรอยู่และคงไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรงมากขึ้นหากเขาขัดขืนเขาก้มหน้าลงอย่างสิ้นหวังในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่สามารถหาคำตอบได้เหตุใดเขาจึงต้องมาเผชิญกับเหตุการณ์นี้ทำไมเขาจึงกลายเป็นเป้าหมายหรือว่าเขาได้ทำอะไรที่เป็นเหตุให้เขาถูกจองจำและข่มขู่แบบนี้ขณะที่ความมืดภายในรถยังคงครอบคลุมบรรยากาศเสียงของชายที่ขับรถพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจังอีกไม่นานเราจะถึงที่หมายแล้วแกจะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่รอคอยแกอยู่คำพูดนั้นทำให้หัวใจของ Triple X เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเขารู้ว่าเวลาของเขากำลังหมดลงไปทุกขณะแต่เขายังไม่รู้ว่าจุดจบจะมาถึงเมื่อไหร่หรืออะไรจะเกิดขึ้นกับเขารถค่อยๆชะลอความเร็วลงขณะเข้าใกล้สถานที่หนึ่งที่ดูเปลี่ยวร้างรอบข้างเต็มไปด้วยต้นไม้สูงและเงาอันน่ากลัวรถจอดนิ่งท่ามกลางความเงียบสงบแต่ความรู้สึกของ Triple X บอกว่าเขากำลังจะเผชิญกับบางสิ่งที่เลวร้ายกว่าเดิมในความมืดมิดที่เปลี่ยวร้างเสียงประตูรถเปิดขึ้นเสียงบานพับที่ขูดกับโลหะดังเสียดหูทำให้ Triple X สะดุ้งแต่เขาไม่มีทางหนีร่างกายของเขาถูกพันธนาการด้วยเทปพันสายไฟจนขยับแทบไม่ได้ชายคนหนึ่งกระชากแขนเขาอย่างแรงแล้วลากออกมาจากรถความเจ็บปวดที่ข้อมือแล่นปราดขึ้นราวกับมีมีดกรีดแต่เขาต้องกัดฟันอทนขณะถูกผลักให้ก้าวเดินไปข้างหน้าทางเดินนั้นมืดมิดมีเพียงแสงสลัวจากไฟหน้ารถที่ทอดยาวลงพื้นเห็นเป็นเงามืดของต้นไม้สูงใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมทุกทิศทางทำให้เขารู้สึกเหมือนหลงเข้าไปในป่าที่ไร้ทางออกรีบเดินชายคนที่อยู่ข้างหลังตะคอกเสียงแข็งแล้วดันเขาไปข้างหน้าอีกครั้ง Triple X เกือบสะดุดล้มแต่พยายามรวบรวมแรงเพื่อไม่ให้ล้มลงเพราะเขารู้ว่าถ้าล้มตอนนี้อาจจะไม่มีโอกาสลุกขึ้นอีกในหัวของเขาพยายามคิดหาทางหนีแต่ทุกครั้งที่มองไปรอบๆก็พบว่ามีแต่ความมืดและเงาอันน่ากลัวที่ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนเขาวนอยู่ในวงกตเขารู้สึกถึงสายตาของชายทั้งสองที่มองตรงมาราวกับนักล่าที่กำลังเฝ้ามองเหยื่อในจังหวะสุดท้ายก่อนที่มันจะโจมตีทันใดนั้นเขาถูกผลักให้นั่งลงบนพื้นหญ้าที่เย็นชื้นและเต็มไปด้วยกลิ่นดินเขาพยายามดิ้นรนขัดขืนแต่ชายคนหนึ่งย่อตัวลงมาข้างๆแล้วกดบ่าของเขาไว้แน่นความเจ็บปวดแล่นปราดเมื่อชายคนนั้นกดแรงขึ้นเหมือนจะย้ำให้รู้ว่าเขาไม่มีทางหนีไปไหนได้ เลิกดิ้นเถอะชายอีกคนหนึ่งพูดเสียงเย็นชาเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดกล้องแล้วจ่อไปที่ Triple X ที่นั่งหมดทางสู้ใบหน้าของ Triple X เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสนเมื่อเห็นโทรศัพท์ที่กำลังบันทึกภาพของเขา พวกแกต้องการอะไรจากฉัน Triple X พูดเสียงสั่นความสิ้นหวังในน้ำเสียงของเขาทำให้ชายทั้งสองแสแย่ยิ้มราวกับได้เห็นสิ่งที่รอคอย คำถามนั่นน่ะมันสายไปแล้วล่ะชายคนหนึ่งตอบมือที่ถือโทรศัพท์เลื่อนเข้าใกล้ใบหน้าของเขาราวกับต้องการบันทึกทุกการแสดงออกของเขาไว้ให้ครบถ้วน แกจำได้ไหมว่าแกเคยทำอะไรไว้บ้าง ชายอีกคนหนึ่งถามขึ้นด้วยเสียงเย้ยหยันคิดว่าพวกเราโผล่มาโดยบังเอิญเหรอ Triple X พยายามนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆแต่ในสถานการณ์นี้ความสับสนและความกลัวทำให้เขาจำไม่ได้เลยว่าเขาเคยไปทำร้ายใครจนถึงขั้นทำให้ถูกล่าตัวแบบนี้ฉันไม่รู้ว่าพวกแกกำลังพูดถึงอะไร Triple X พูดพึมพำเขารู้สึกถึงลมหายใจที่หอบถี่และหัวใจที่เต้นรัวเขากำลังพยายามปะติดปะต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ความคิดของเขาดูเหมือนจะถูกบดบังด้วยความกลัวที่ลุกโชนขึ้นทุกขณะจำไม่ได้งั้นเราจะช่วยให้แกจำเองชายคนที่ถือโทรศัพท์กดบันทึกวิดีโอไปเรื่อยๆเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความพยาบาทแกทำบางอย่างที่ไม่ควรทำและตอนนี้แกต้องชดใช้ให้มันด้วยชีวิตคำพูดนั้นทำให้หัวใจของ Triple X หล่นวูบลงเขาเริ่มรู้แล้วว่าเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ได้เป็นเพียงการข่มขู่ธรรมดาแต่เป็นการล้างแค้นการเอาคืนที่มืดดำและโหดร้ายเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเบาๆในมือตรงหน้าของเขามันเป็นข้อความแจ้งเตือนบางอย่างจากชายคนที่ถือโทรศัพท์เขาเหลือบมองที่หน้าจอด้วยรอยยิ้มเย้ยหยันก่อนจะหันกลับมามอง Triple X ที่ยังคงนั่งอยู่กับพื้นเงียบเข้าไว้ชายคนนั้นพูดเสียงต่ำจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนหันมามองหน้ากันด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายราวกับพวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Triple X รู้สึกได้ถึงลมหายใจของตัวเองที่หนักหน่วงความรู้สึกอึดอัดเริ่มแทรกซึมเข้ามาทุกขณะเขายังคงจ้องมองชายสองคนตรงหน้าด้วยความหวาดระแวงใจเต้นระรัวหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ที่จะทำให้เขาหลุดรอดจากสถานการณ์นี้ได้แต่ในขณะที่ทุกอย่างเงียบสงบและตึงเครียดราวกับทุกอย่างหยุดนิ่งเสียงหนึ่งก็แว่วขึ้นจากที่ไกลๆเป็นเสียงรถที่กำลังขับเข้ามาใกล้เสียงเครื่องยนต์นั้นค่อยๆดังชัดขึ้นเรื่อยๆชายทั้งสองเริ่มแสดงท่าทีระแวงหันไปมองทางที่เสียงนั้นดังมาเสียงเครื่องยนต์ที่ดังใกล้เข้ามาทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้นชายทั้งสองคนหันขวับไปมองถนนด้านหลังที่ทอดยาวผ่านแนวต้นไม้ Triple X เองก็อดไม่ได้ที่จะมองตามแม้จะไม่มีความหวังนักแต่เสียงนั้นทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นความคิดในหัวของเขาเริ่มเปลี่ยนไปบางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์น่ากลัวนี้ชายคนที่ถือโทรศัพท์เริ่มมีสีหน้าหวาดระแวงเขารีบกดปิดกล้องแล้วหันไปพูดกับชายอีกคนด้วยน้ำเสียงเร่งรีบเราไม่มีเวลาแล้วรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้ Triple X สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในท่าทีของชายทั้งสองที่กำลังสับสนและลุกลี้ลุกลนเขารู้ว่านี่เป็นจังหวะสำคัญที่จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยตัวเองแม้มือจะถูกมัดแน่นแต่เขาใช้ความเจ็บปวดที่ข้อมือเป็นแรงกระตุ้นให้ลุกขึ้นยืน เฮ้ นั่งลงชายคนหนึ่งตะคอกเสียงดังพลางผลัก Triple X ลงกับพื้นอีกครั้งแต่ Triple X ไม่ยอมแพ้เขารวบรวมแรงทั้งหมดในร่างกายพุ่งเข้าชนชายคนนั้นด้วยหัวไหล่สุดแรงชายคนนั้นเสียหลักเซไปด้านหลังส่วนชายอีกคนยังหันไปสนใจเสียงรถที่ดังเข้ามา รถที่มานั้นยังคงแล่นเข้ามาใกล้มากขึ้นส่องไฟหน้าสว่างทะลุเงามืดออกมาเห็นเป็นแสงสว่างเล็กๆในที่ไกลๆชายคนที่เพิ่งโดนชนเซถอยไปรีบหันกลับมาหยิบอาวุธที่ซ่อนอยู่ในเสื้อออกมาและยืนอยู่ในท่าทีเตรียมพร้อมราวกับนักล่า Triple X ไม่สนใจเสียงตะโกนหรือการข่มขู่เขาใช้จังหวะที่พวกเขากำลังว้าวุ่นรีบลุกขึ้นพยายามวิ่งหนีไปทางที่เสียงรัฐมาจากท่ามกลางความมืดและร่างกายที่อ่อนล้าจากการถูกควบคุมและมัดไว้เขารู้สึกถึงแรงบีบที่แทรกเข้ามาทุกส่วนในร่างกายความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขาทว่าเขากลับได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งตามมาแกไม่มีทางหนีไปได้เสียงตะโกนนั้นดังสนั่นพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ ทันใดนั้นไฟหน้ารถที่ใกล้เข้ามาก็ส่องแสงจ้าไปทั่วพื้นที่เผยให้เห็นเงาร่างของ Triple X ที่พยายามวิ่งสุดชีวิตและชายคนหนึ่งที่ไล่ตามมาติดๆรถคันนั้นหยุดกระทันหันห่างจาก Triple X เพียงไม่กี่เมตรคนขับรถดูเหมือนจะไม่เข้าใจสถานการณ์แต่เขาเปิดประตูออกมามองดูชายที่วิ่งตรงมา ชายที่ไล่ตามมาหยุดชะงักเมื่อเห็นชายแปลกนี้ท่าลงจากรถใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความไม่พอใจ เขากวาดสายตาไปมองคนขับรถใหม่อย่างคาดเดา เกิดอะไรขึ้นที่นี่ชายที่เพิ่งลงจากรถถามด้วยน้ำเสียงสงสัยเขามองไปที่ Triple X ที่ดูเหนื่อยล้าและมีเทปพันมือไว้และหันไปมองชายที่ตามมาติดๆอย่างไม่ไว้ใจ ชายคนที่ไล่ตามสบตากับชายแปลกหน้าที่ยืนขวางทางอยู่สายตาของเขาสับสนปนโกรธขณะนั้นเอง Triple X ใช้จังหวะนี้ถอยออกมาข้างหลังพยายามรักษาระยะห่างจากชายทั้งสอง ชายที่ไล่ตามอยู่ถอนหายใจและแสยยิ้มเย้ยหยันก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงน่ากลัวแกควรกลับไปอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นมันจะดีกว่าสำหรับแกเองชายที่ขับรถใหม่มาถอนหายใจแล้วมองชายคนนั้นด้วยสายตาไม่พอใจฟังนะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่แต่เห็นได้ชัดว่าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างที่ไม่ควรทำกับเขาเขาชี้ไปที่ Triple X ปล่อยเขาไปซะไม่งั้นผมจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้คำขู่นั้นทำให้ชายที่ไล่ตามชะงักไปชั่วขณะความลังเลเกิดขึ้นในดวงตาของเขาขณะที่ชายอีกคนหนึ่งที่เฝ้าดูอยู่ในรถห่างออกไปเริ่มโกรธจัดสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นอย่างมากเหมือนจะระเบิดออกได้ทุกขณะอย่ายุ่งกับเรื่องของพวกเราชายอีกคนในรถตะโกนออกมาแกไม่รู้หรอกว่าเรากำลังจัดการกับอะไรอยู่ ชายที่ลงมาจากรถไม่ได้สนใจเขาล้วงกระเป๋าหยิบโทรศัพท์ออกมากดเบอร์อย่างแน่วแน่แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมจะเรียกเจ้าหน้าที่มาแก้ไขสถานการณ์ Triple X รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยเมื่อเห็นว่ามีใครสักคนพร้อมจะช่วยเขาจากเงื้อมมือของคนร้ายชายสองคนที่กักขังเขามองหน้ากันด้วยความไม่พอใจพวกเขาคงรู้ดีว่าถ้าตำรวจมาทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามแผนอีกต่อไปชายที่ถือโทรศัพท์หันไปกระซิบกับอีกคนก่อนจะขยับตัวถอยไปข้างหลังอย่างไม่พอใจพวกแกโชคดีมากชายคนหนึ่งพูดออกมาด้วยน้ำเสียงขมขื่นจากนั้นเขาหันหลังแล้วเดินกลับไปขึ้นรถพร้อมกับชายอีกคน Triple X มองดูชายทั้งสองที่ขับรถออกไปด้วยความรู้สึกโล่งใจที่ล้นหลามเขาทรุดลงกับพื้นหัวใจเต้นรัวร่างกายสั่นสะท้านไปหมดชายแปลกหน้าที่เข้ามาช่วยเขาเดินเข้ามาใกล้คุณปลอดภัยแล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน Triple X พยักหน้าด้วยความขอบคุณแม้จะยังคงสั่นกลัวจากเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา Triple X นั่งหอบอยู่กับพื้นพยายามหายใจให้สงบหลังจากประสบเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเขาหันมามองชายแปลกหน้าที่เพิ่งช่วยเขาไว้ได้ทันท่วงทีดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณแต่ก็ยังคงสับสนและหวาดระแวงเขายังไม่แน่ใจว่าชายคนนี้ไว้ใจได้แค่ไหน คุณ คุณเป็นใคร Triple X พูดด้วยเสียงแผ่วเบาพลางเงยหน้ามองชายแปลกหน้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย ชายคนนั้นยิ้มอย่างอบอุ่นก่อนจะยื่นมือมาให้เขาจับเพื่อช่วยพยุงขึ้นผมเป็นแค่คนที่ผ่านมาพอดีแล้วเห็นว่าคุณต้องการความช่วยเหลือเขาพูดอย่างเรียบง่ายแต่ในน้ำเสียงของเขามีความจริงใจที่ทำให้ Triple X เริ่มคลายความระแวง ขอบคุณครับ Triple X พูดขึ้นเบาๆขณะที่เขาลุกขึ้นยืนด้วยความช่วยเหลือจากชายคนนั้นความเจ็บจากข้อมือที่ถูกมัดแน่นยังทำให้เขารู้สึกปวดร้าวแต่ตอนนี้เขารู้สึกปลอดภัยกว่าที่ผ่านมาคุณดูเหมือนจะต้องการพักสักหน่อยชายแปลกหน้าพูดขณะมองสำรวจสภาพของ Triple X คุณอยากให้ผมพาคุณไปโรงพยาบาลไหม Triple X ส่ายหน้าเขารู้ดีว่าตัวเองไม่ต้องการให้ใครรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เขาไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวหรือให้ใครเข้าไปเกี่ยวข้องมากกว่านี้เขาอยากจะลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นและกลับไปใช้ชีวิตปกติไม่ครับผมแค่อยากกลับบ้าน Triple X ตอบเบาๆพร้อมกับเงยหน้ามองรอบๆตรวจสอบว่าชายสองคนที่ลอบทำร้ายเขาไปไกลแล้วชายแปลกหน้าพยักหน้าผมเข้าใจถ้าอย่างนั้นให้ผมไปส่งคุณดีไหม Triple X พยักหน้าช้าๆด้วยความเหนื่อยล้าและหมดแรงเขาต้องการแค่นี้ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดชายแปลกหน้าพยักหน้าแล้วเดินนำทางไปที่รถของเขาที่จอดอยู่ไม่ไกลทั้งสองนั่งในรถอย่างเงียบๆ Triple X มองออกไปนอกหน้าต่างรู้สึกเหมือนตัวเองยังคงอยู่ในฝันร้ายเขายังไม่แน่ใจว่าทำไมชายสองคนนั้นถึงตามล่าเขาพวกเขาต้องการอะไรจากเขากันแน่คำพูดที่ชายคนหนึ่งพูดถึงการล้างแค้นทำให้เขาไม่สบายใจเขาพยายามนึกถึงเรื่องราวในอดีตพยายามค้นหาว่าตัวเองเคยทำอะไรผิดพลาดหรือไปกระทำความเสียหายกับใครหรือไม่แต่เขานึกไม่ออกเลย คุณโอเคไหมชายที่ช่วยเหลือเขาถามขึ้นทำลายความเงียบถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้บอกมาได้เลยนะ Triple X หันไปมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความขอบคุณแต่ก็ยังคงซ่อนความระแวงไว้ลึกๆเขารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับชายคนนี้แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมามันยากที่จะเชื่อใจใครอย่างเต็มที่ผมโอเคครับแค่สับสนเขาพูดเบาๆผมไม่รู้เลยว่าพวกเขาต้องการอะไรจากผมทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นชายคนนั้นพยักหน้าเข้าใจบางทีพวกเขาอาจมีเรื่องบางอย่างที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับคุณเขาตอบด้วยน้ำเสียงสงบคุณควรระวังตัวไว้ก่อนนะอาจเป็นเรื่องที่คุณไม่เคยคาดคิด Triple X พยักหน้าหัวใจยังเต้นแรงความสับสนและความกังวลยังวงเวียนอยู่ในใจเขาพยายามจะลืมความรู้สึกน่ากลัวนั้นไปแต่ก็ดูเหมือนมันจะติดอยู่กับเขาอย่างถาวรเขามองไปข้างหน้าด้วยความหวังว่าจะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติอีกครั้งในที่สุดชายแปลกหน้าก็ขับรถมาถึงหน้าบ้านของ Triple X ซึ่งตั้งอยู่ในย่านที่ค่อนข้างเงียบสงบ Triple X ขอบคุณชายคนนั้นอีกครั้งก่อนจะลงจากรถรู้สึกปลอดภัยเมื่อก้าวเข้ามาในบ้านของตัวเองเขาปิดประตูล็อกแน่นและพิงประตูด้วยความรู้สึกอ่อนล้า เขาเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นทรุดตัวลงบนโซฟาพยายามหายใจลึกๆ เพื่อสงบสติอารมณ์แต่แล้วเมื่อเขาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเพียงเพื่อเช็คข้อความบางอย่างที่พลาดไปในขณะที่เขาถูกจับตัวไปเขากลับพบว่ามีข้อความแปลกๆที่ถูกส่งมาจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ข้อความนั้นมีแค่ประโยคสั้น เรายังไม่จบแค่นี้หนี้ของแกยังต้องชดใช้ หัวใจของ Triple X หล่นวูบลงอีกครั้งมือของเขาสั่นเทาขณะมองข้อความนั้นความกลัวที่พยายามกลบฝังไว้เริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งเขารู้ดีว่าชายสองคนนั้นยังไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ยังมาไม่ถึง Triple X จ้องข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอด้วยหัวใจที่เต้นรัวเขารู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเริ่มแคบลงราวกับกำแพงกำลังบีบเขาให้จนมุมเขาพยายามคิดหาเหตุผลทำไมชายสองคนนั้นถึงต้องการตามล่าเขา และพวกเขามีความแค้นอะไรที่ต้องชำระจนถึงขั้นทำให้ชีวิตเขาตกอยู่ในอันตรายแบบนี้ เขาวางโทรศัพท์ลงพยายามจะไม่ให้ความกลัวครอบงำแต่ภาพความทรงจำของการถูกมัดและลากตัวออกจากรถยัดมันคงแจ่มชัดในหัวร่างกายของเขายังคงรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความหวาดกลัวที่ซึมลึกอยู่ข้างในเขาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งด้วยความลังเล Triple X กดหมายเลขของเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เขาไว้ใจที่สุดเป็นคนเดียวที่เขารู้ว่าพร้อมจะฟังเขาและช่วยเหลือในเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ เสียงเรียกสายดังอยู่นานจนกระทั่งเพื่อนของเขารับสาย เฮ้นายเป็นอะไรหรือเปล่า โทรมาดึกขนาดนี้มีอะไรหรือเปล่า เสียงปลายสายฟังดูเป็นห่วง และมันทำให้ Triple X รู้สึกถึงความอุ่นใจเล็กน้อย ฉัน ฉันโดนล่า Triple X ตอบเบาๆเสียงของเขาสั่นเครือเขาพยายามเก็บความกลัวที่ก่อตัวขึ้นไว้ข้างในแต่คำพูดนั้นกลับทำให้เขานึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นอีกครั้งจนรู้สึกไม่สบายใจ ล่า หมายความว่ายังไง เพื่อนของเขาถามด้วยน้ำเสียงตกใจ นายเจออะไรมา Triple X เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่การถูกสะกดรอยตามจับตัวลากออกจากรถและการข่มขู่ที่น่าสะพรึงกลัวเพื่อนของเขาฟังอย่างตั้งใจไม่ขัดจังหวะและเมื่อ Triple X เล่าจบความเงียบชั่วคราวก็ปกคลุมสาย นายแน่ใจนะว่าไม่เคยไปมีเรื่องกับใครมาก่อน เพื่อนของเขาถามด้วยน้ำเสียงระแวง บางทีพวกนั้นอาจจะเข้าใจผิดหรืออาจจะมีคนที่นายทำให้ไม่พอใจโดยที่นายไม่รู้ตัวก็ได้ Triple X ส่ายหน้าแม้ว่าอีกฝ่ายจะมองไม่เห็นเขาพยายามนึกถึงเรื่องต่างๆในอดีตแม้จะเคยมีเรื่องทะเลาะกับคนบางคน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถึงขนาดนี้ไม่มีใครที่จะต้องการตามฆ่าเขาหรือแก้แค้นถึงชีวิต แต่พวกนั้นส่งข้อความมาอีก Triple X กระซิบออกมาอย่างสิ้นหวังเขาเล่าเรื่องข้อความล่าสุดที่เขาได้รับให้เพื่อนฟังด้วยน้ำเสียงเบาๆ มันเหมือนกับว่าพวกนั้นจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆ เพื่อนของเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นอย่างแน่วแน่นายต้องไปแจ้งตำรวจแล้วให้พวกเขาช่วยนายดูแลเรื่องนี้ นายไม่ควรเผชิญเรื่องนี้คนเดียว Triple X พยักหน้าแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่เห็นเขารู้ดีว่าเขาต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้และไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำชีวิตแต่ความคิดถึงตำรวจทำให้เขาลังเลกลัวว่าถ้าพวกนั้นรู้ว่าเขาไปแจ้งความมันอาจจะทำให้พวกเขายิ่งเพิ่มความโกรธและลงมือทำร้ายเขาหนักกว่าเดิม ฉันจะลองดู Triple X ตอบในที่สุดเสียงของเขาแผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยความมุ่งมั่น คืนนั้นเขาพยายามนอนหลับแต่ทุกครั้งที่หลับตาเขาก็จะเห็นภาพชายสองคนนั้นแสยยิ้มและความรู้สึกของความกลัวกลับแทรกซึมเข้ามาในจิตใจตลอดเวลาเขาหมุนตัวไปมาพลิกขวาพลิกซ้ายจนเกือบเช้าร่างกายของเขาอ่อนล้าอย่างหนักแต่หัวใจยังคงเต้นรัวด้วยความวิตกกังวล รุ่งเช้า Triple X ตัดสินใจเก็บของเล็กน้อยเขาคิดว่าจะไปหาที่หลบซ่อนที่เงียบสงบสักพักเพื่อคิดหาวิธีจัดการกับสถานการณ์นี้เขาคว้าเสื้อผ้าและของใช้จำเป็นเพียงไม่กี่ชิ้นแล้วรีบออกจากบ้านไปอย่างเงียบๆไม่อยากให้ใครเห็นการเคลื่อนไหวของเขา เขาขับรถออกไปนอกเมืองหลีกเลี่ยงเส้นทางหลักและถนนที่มีการจราจรหนาแน่นรู้สึกว่าตัวเองถูกติดตามอยู่ทุกขณะความระแวงรอบตัวทำให้เขามองกระจกหลังอยู่บ่อยครั้งคอยเช็คดูว่ามีรถต้องสงสัยตามมาไหมแต่เมื่อผ่านไปสักพัก Triple X ก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อยเมื่อไม่มีสัญญาณว่ามีใครสะกดรอยตามเขาขับไปถึงบ้านพักหลังเล็กๆที่เขารู้จักอยู่ในพื้นที่เงียบสงบห่างไกลจากตัวเมืองและคิดว่าคงไม่มีใครมาพบเขาที่นี่ เขาใช้เวลาทั้งวันขังตัวเองอยู่ในบ้านคอยเฝ้าระแวงอยู่ตลอดเวลาแม้จะไม่มีใครมาพบเขาที่นี่แต่เขาก็ยังคงรู้สึกไม่ปลอดภัยเขาตั้งใจว่าเมื่อถึงวันรุ่งขึ้นเขาจะติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือในคืนนั้นขณะที่ Triple X นั่งอยู่ในความเงียบเฝ้าฟังเสียงรอบตัวอย่างใจจดใจจ่อทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในความเงียบสนิทของห้องนั้นเขาตกใจจนแทบจะโยนโทรศัพท์ทิ้งแต่เมื่อมองไปที่หน้าจอเขาเห็นหมายเลขแปลกอีกครั้ง เขาเฝ้ามองหน้าจอที่สว่างขึ้นพร้อมกับเสียงเรียกสายที่ดังก้องอยู่ในห้องใจเขากระตุกอีกครั้งหนึ่งความหวาดกลัวกลับมาทำให้เขาตัวแข็งทื่อ Triple X สูดหายใจเข้าลึกแล้วตัดสินใจรับสายด้วยความกล้าหาญที่เหลืออยู่แต่สิ่งที่ได้ยินกลับทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นนายคิดว่าหนีไปได้ไกลแค่นี้ก็พ้นจากพวกเราแล้วเหรอ เสียงหัวเราะเย็นชาดังมาจากปลายสายตามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้น ไม่ว่าที่ไหนนายก็หนีไม่พ้นหรอก เรารู้ว่านายอยู่ที่ไหน